รถก็ยังใหม่ๆอยู่เนาะ เห็นปะ
โอ้บางที่
แมคโครเด้อคันนี้ งานแมคโครครับ เครื่องมีปัญหาน้ำฮ้อน เครื่องฮ้อน ฮ้อนจนลูกสูบ ละลายแหวนหักเลยน้ำบ่แห้งได้แต่ว่าลูกสูบละลาย แหวนหัก เขาไปเฮ็ดน้ำแห้งมาทีนึงมันร้อนฮ้อนแห้งเขาปาดฝาสูบเสื้อสูบออก <coughs> ปัญหาคือ มัน มันปาดฝาสูบออกแล้วมันปาดหัวลูกสูบออกรอบ ไอระยะชักหัวลูกสูบมันจะสั่นลง รอบมันจะจัดขึ้นเครื่องมันเลยฮ้อน การสูบใหญ่เลยรุ่นนี้ ซ้ำเครื่องหกสูบ คอเวียง อีสูบ หกลูกสูบหกบีบี แต่ว่ารุ่นเครื่องอลีมัน C J B หนึ่ง C B D หนึ่งเออนี่แวนสี่อัน อะไรมันลูกสูบ นี่ลูกสูบปาดหัวออก เพื่อไปกึ่งมาใหม่นี่ห้อยกึ่งยังใหม่ๆอยู่ อ่ะถ้าเบิ่งขั้นตอนประกอบครับ แมคโครเด้อคันนี้
มา เมื่อกี้ก็ว่าจะเหลืออันสามสองมัน เอา
นี่ทางหลังเจ้านี่นะ
งามเลย
เนี่ย เห็นอยู่บ่ยังอ่ะ น่ะ แหงเลย มันเป็นหน้าแตกได้นี่เสื้อแตก <laughs>
นี่เลย
อุปกรณ์มนุษย์ต่างดาวอันนี้ก็ได้ ไม่งงแงง
กำลังทำการพิสูจน์
อืม มันกระแทกแต่ว่า
อืม
มันกระแทกได้
ไอ้ไอ้เรื่องมองมองมองเหมือนธรรมดาใช่ไหม
กดกดแล้วก็หมุนมาพี่
ไม่บอก
กดนี่นี่นะ นี่นะกดมุมนี้
อ๋อ
กดมุมแดงๆนะ
มันตามใจมือการเลย
อืม
มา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 
กดมาพี่สิ
สั่นหมดแล้ว
มองดำๆนะมันหดเฮา
อ่า มันหอนแห้งแท้ การเกาะกับผมได้อยู่ มันมันบ่ได้เสียภาษีเนาะตัวนี้
นี่มันโยกได้
เออก็มีงานให้รางวัลเนาะ
สองตัวเด้อ ครับ พ่อหรอวะ
ยอมรับว่ามันอยู่ดอก
กระบายมึงว่ากูซื้อของมันซิดซัดซิดซัดโอ้แน่นอนอยู่ว่ะ คือมันเออเลยซื่อๆ
เอา
มันเออเลย
เอาเอา